เอาเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ย
นี่นะมันสิเอาได้สิ
เนี่ย
ขอบคุณหลายๆจ้ะ มีแต่ความสุขความเจริญอย่ามีโรคมีภัยเด้อ ค่ะคุณแม่คุณมอลาเดีย
แม่
ขอบคุณค่ะ
เอาผ่าเอาเสียเอาเสียห้องเอาเสีย
เออ
เอาเสียห้องเอาเสีย
เสียมันก็จิบ่เอาบ่บ่ได้บ่ได้
นี่ขอบคุณนี่คุณยาย ขอบคุณแม่พิมวราชาวธนาพัฒน์ เหมาไร่แตง
มาแจกว่าเจ๊
เอามาแจกเอามาแจกยาย
ขอบคุณค่ะเพียงคุณยาย ขอบคุณค่ะ
เอาเลยเอาเลย
ซื้อกับเหย้าเนาะ
เอาเด้อเอาเด้อ
สี่ลูก
เอาเอาหยิบได้เลยหยิบเอา
โอ้แตงลูกเสมอกันเบิดเลยเลย
เอาสามเลย
เอาลูกมูกันนะ
สองคันรถ
ค่ะ ก็นี่นะเอาเลยเด้อ
ลูกไง โอ้โหสี่ลูก พอบออยู่บ้านทั้งหมดกี่คน
โอ้ยมันบ่ละหน่อยแล้ว
หอบได้ซ้ำนี่ อ่านั่นนี่นะ หอบได้ซ้ำนี่
จะมันเอาหัวไปไขว่คักแน่ ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
คนละคันคนละคันเลย ปั่นจักรยานมาเอาเลย
ขอบคุณค่ะ
จ้า คุณแม่พิมวราชาวธนาพัฒน์นะคะ บรรยากาศการ
ตายมึงเอาไรเถอะเนี่ย
เอาเลย
ไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไว้ให้ เอาไว้ให้ความคน ไปใส่กล่อม
จ้า
กล่อมไปอันเขา
เอาดิเดี๋ยว
ดองเขา
แดงไหมยาย
แดง
หวานกรอบอร่อย เอายายสิหอบได้ซ้ำใด
นี่ละทำนี่ละ
เอายายหอบได้ซ้ำใด
ทำนี่ละ
ซ้ำนี่บ่
เออ
ไป
เอาเอาค่ะ
แดงไหม แดงเบอร์
หวานหน่อยไงก่อน
แดงเบอร์ bye bye อ้วน bye bye
เอาไป
สามลูกก็พอแล้ว
น้องซ้ายอีกก็แม่เอาไป
อาดแม่พิมวราเอามาแจก
เอาหลับเอา
เอามาแล้วเด้อ
ไอ้จักหน่วย สวรรค์เขาจะไปบอกไม่เงี้ยเนาะ
นี่ละ
ก็ละจังหน่วย
อืม
แม่พิมพ์ลา
อ๋อโอเค
เอาถ่ายบ้าง ถ่ายรูปถ่ายรูปเอามาถ่ายรูป
เอาบรรยากาศยังคึกคักอยู่นะคะนี่
ไปเรียกยายเรา
ว่ารถจักรยานมาสองคันกับ
อ้าว
มาเด้อค่ะของอัศดิน คุณโจ้คุณตุ๊ก คุณโจ้คุณตุ๊กมาเด้อค่ะมาเด้
นี่ นี่แม่พิมรา
อ
พิมมาลา
พิมรา แม่พิมราชาวธนาพัฒน์
เอา ขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า
ไปเอาอันนั้นนะไปลูกไป
นะ อ้าว โอเคได้ได้อีกบ่ เอาหอบได้อยู่บ่ ทางนี้
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
ถือไว้ก่อนนะว่าไปเอาถุง
ท้ายทั้งไหนต้อย
จาก อืม อืม อ้าว นี่ อ้าว
เร็วๆอย่าคาย
อ่ะ กดเลย หิ้วเป็นกระเป๋าไปเลยค่ะ <laughs> ได้ไปหนึ่งเป๋า แม่ด้วย อึ๊บ เอาลูกไหนดี ลูกไหนดี
หมดเอาไปเลย
ใส่เลขหยัง
อะไรเนี่ยเจ็ดศูนย์เหรอ
ไหน
ยกมากระบาลหนึ่งเลย
เอาเลขหยังเอา
เจ้าไปใส่มาเขาก็เห็น
เลขอย่างป่วย
เขาก็อยู่นี่แหละเนาะ
คือมามาเอาน้ำมูค่ะ
เขาประกาศ
ลืมยายแดงตัวนี้
เอายายยายมาทำข้าว
ลืมยายแดง
เอา
ใส่ไปใส่ไปปะไว้
เออ ไป หวานไหม
เอ้ยเอาจังไดก็เอาเนาะแหวง
หวานนี่อีกหนึ่งคันค่ะ
ซี่กระบะ
ฮะ
ซี่กระบะ
สี่กระบะ
ซี่ที่ไอ้นั่นรถไถแม่ตักรถไถ
อ๋อ เหลืออีกกี่คัน
นี่อีกคันหนึ่ง
อีกสาม
อะไรอีกโยนี่ตัวใครเพิ่งขึ้นขึ้นขึ้น
คันหนึ่ง
โอ้ย
คันรถค่ะ เมื่อกี้มาลงสองคันรถแล้วค่ะแม่ อ่า อีกสองคันรถ เมื่อเช้า หนึ่ง เมื่อเช้ามาสอง สาม สี่ ห้า ห้าคันรถนั่นน่ะ ทั้งหมดห้าคันรถค่ะ ไว้ถวายน้องเนนวัดตะพุดเกลือป่องนะคะ วัดตะกุดเครือปอก อาจารย์มีสามเณรกี่รูปคะ
วันปีนี้เหรอ ที่ตะกุดเก็บที่โรงเรียนหรือที่วัด
ที่โรงเรียนด้วยที่วัดด้วยรวม
ที่ที่วัดมีอยู่แปดนะ ที่โรงเรียนยังไม่รวมก็ถึงอยู่ห้าสิบ
ห้าสิบรูป
ห้าสิบรูป
ก็ฝากถวาย สองสองที่เลย
สองที่ได้ได้ได้
เนาะ หรือจะแบ่งไปวัดตะเงินด้วย
ได้เลย
ได้
ไม่มีปัญหา
ค่ะวันนี้
เอ
ชาวธนาพัฒน์
ชาวธนาพัฒน์ได้ถวายวัดหนองไผ่เจริญธรรมแล้วก็โรงเรียนวัดตะกุดเกือบปลอก แล้วก็วัดตะเงินทั้งสามวัดเพื่อที่จะให้ พระเนรได้ไปฉันแล้วก็ไว้ทำเพล เพราะว่าโรงเรียนจะเปิดวันพรุ่งนี้
โอ้
โรงเรียนจะเปิดวันพรุ่งนี้ก็ จะได้ให้ลูกเนรไป ทำความสะอาดโยมด้วยแล้วก็ วัด ต่างๆที่ได้อานิสงส์คือสามวัดด้วยกันแต่ก็ขอ เจริญพรคุณโยมแม่พิมพ์ พิมพ์
พิมพ์วรา
พิมพ์วรานะ
พิมพ์วราชาวธนาพัฒน์
ชาวธนพัฒน์ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขความเจริญทำบุญ กับพระสงฆ์สามเณรก็คือคืออานุภาพ ของคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูให้อยู่เย็นเป็นสุขและก็รวยรวยรวยพร้อมสายบุญทุกคนที่ได้ นำมาถวายวันนี้ก็ขอเจริญพร
สาธุ
วันนี้น้องเนนน้องเนนมา
น้องเนนมา
ขนแตงนะคะ
ว่าจะมา
ถวายน้องเนนเลย
หัวหลัว นั่นเดี๋ยวจะไปมองดู มาให้เลยวะ ตอนนี้เน้นเทิร์นกันก่อนเน้นเทิร์นกันไปทางหนึ่งก่อนเน้น เทิร์นไปทางนาน
เดี๋ยวแถมลูกแอนแท็กมาเนาะ
ทำไมหนังเฉยเราไปช่วย
ช่วยกัน
ช่วยยก เอาดำ มันหนังอยู่เฉย วังหวาวังวาเรียนเดียวกันเลย อันเดียว หาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวัยโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิเมวัสมิจตุสัพเพ
เวนาจตุมาเตมวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาเสเลสเนจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันไตติอายุวันโนสุขังภาลัง
สำเร็จประโยชน์บุญกุศลเกิดขึ้นแล้วสาธุ
เหมาหมดไร่เลยแม่พิมพ์วราเหมาแล้วก็เอาไปแจกค่ะอาจารย์เอามาถวายค่ะ
คุณโยมแม่พิมวราชาวธนาพัฒน์จากจังหวัดชลบุรี ที่เหมาแตงโม มาถวายพระภิกษุสงฆ์และชาวบ้านทั่วไป เพื่อให้ได้ให้เพื่อให้พระได้ขบฉันในเวลาที่เหนื่อยทำงานล้าพร้อมกับชาวบ้านได้มีกำลังใจ ที่ได้รับ แตงโมจากโยม ขอให้โยมนั้นมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในจุตระพิทักษ์พรชัยทั้งสี่ประการนั่นคืออายุวันนะสุขะภะละปณิธานธนสารสมบัติ ตลอดกาลและนานเทินสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจจังภาพแข็งแรง
สาธุ
ขอบคุณหลายๆครับ
เออแตงโม
แตงแตงโม
สดๆจากไร่จ้านุ่นตาอยู่ในตะแกรงรถ
ถือ มาได้เท่านี้แหละเอาได้เท่านี้
<laughs> เขาบอกว่า เอาเลยเท่าไหร่เอาเลย เลยตาเลยได้สามลูก <laughs> นี่ค่ะแม่
ได้สามลูกไม่มีที่จะใส่ถ้าใส่มากกว่านี้ก็ได้มากกว่านี้
<laughs> โอเค
แจกทำบุญ
จ้า
ครับขอบคุณด้วยนะ
โมทนาสาธุกับแม่พิมวราด้วยเนาะตาเนาะ
ครับ
แบ่งให้ไก่กินบ้างค่ะ
ขอบคุณแม่พิมมาลาครับ
เออ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เอา
สามหน่วย
เอา สามหน่วยสามหน่วยแบ่งคนอื่นบ้างเนาะนะพี่เนาะอ้าว
สามหน่วยสามหน่วย
นี่ กำลังลำเลียงค่ะ